และสำหรับใครที่มองหาเว็บเติมเกมนี่เลยนะครับ ผมขอแนะนำเว็บ 24pay นะครับเว็บที่เติมเกมที่ดีที่สุดนะครับ ราคาถูกและปลอดภัยแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะมีเกม Genshin Impact Arena Breakout PUBG Mobile One Punch Man The Strongest RoV และบัตรเติมเงินต่างๆนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็จะเป็น rate ราคาสำหรับ One Punch Man ที่ผมเล่นอยู่นะครับ และใครที่สนใจก็สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ที่ผมปักไว้ในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับนะ ขอฝากไว้ด้วยกันนะครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับ NiceKung ในเกม One Punch Man The Strongest นะครับ วันนี้ก็เหมือนเซิร์ฟเวอร์ 517 นะครับ โอเคผมจะทำการจะมาสุ่มราชาทะเลลึกระดับ UR ให้ดูนะครับ ก็เป็นเวลาตี 4นะครับในชีวิตจริงนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณตี 4 1 นาทีนะครับ ไม่รู้กันนะครับว่าจะเป็นคนแรกนะหรือเปล่านะครับที่สุ่มราชาทะเลลึกระดับ UR โอเคผมวันนี้ก็เตรียมตั๋วดำมานะครับ ประมาณ 207 ใบนะครับ แต่ว่ายังซื้อไม่หมดนะ นี่ผมยังซื้อไม่หมดนะ 36 ใบ โอเค แล้วก็มีทางด้านของอาร์แพ็ก step นะครับ ประจำเดือนนะ เดี๋ยววันนี้เราจะทำการกด step ให้ดูนะครับว่าจะพอมีดวงกับ step หรือเปล่า แล้วมาดูกันนะครับว่าวันเนี้ยนายคุงจะโดนทั้งหมดกี่ใบนะครับสำหรับราชาทะเลลึกระดับ UR passive พิเศษขั้น 2 โอเคผมมา เดี๋ยวเริ่มจาก 79 บาทเลยแล้วกันนะครับ ขอ 12 ใบไปเพื่อนวันแรก บับ โอ้โห แพ็คแรกมาก็เป็นเพชรแล้วว่ะ เฮ้ย อ่ะ มาผมนะ แพ็คสุ่มอัญเชิญโชคดีขั้นที่ 1 109 บาท จัดมา เฮ้ย 3 ใบอ่ะ เป็น 210 ใบนะ โอเคมา ไปกันต่อครับผมนะ 209 บาท ไม่รู้เหมือนกันครับว่าวันนี้คืองบเราจะมีพอเอา part 2หรือเปล่านะ เดี๋ยวถ้าเกิดไม่พอจริงก็อาจจะ รอกด step 79 บาททุกวันไปก่อนแล้วกันเนาะ ถ้ามันไม่พอจริงอ่ะ มาผมนะ step ที่ 2 209 บาท จัดมา โอ้โห 1,050 เพชร โอ้โห ตอนนี้อาการเริ่มไม่ดีนะ อ่ะ มาผมนะแพ็คที่ 3 349 บาท 33 ใบ จงมาเถอะ ถือว่านายคุงขอ ลบล้างเกลือจากเมื่อกี้หน่อย มา โอ้โห 8 ใบ อ่ะ ตอนนี้นะครับ ตั๋วแบงค์ส้มเราเหลือประมาณเกือบ400 ใบนะครับ เอ้ยประมาณ 400 แบงค์นะครับ ก็ประมาณ 2,000 กว่าบาทนะ อ่ะ มา โอเค 699 นะครับสำหรับแพ็คที่ 4 ขอ 66 ใบ หรือไม่ก็เป็น 30 ใบ จัดมา โอ้โห 14 ใบ ทำไมมันช่างน้อยเหลือเกิน โอ้โห979แบงค์เราพอหรือเปล่าเนี่ย อ่ะประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับตอนนี้นะ สำหรับแบงค์เรา อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวขอลองไปสุ่มดูก่อนแล้วกันนะครับเผื่อมันจะไม่โดน300ใบนะเราจะได้ save ตั๋วดำไว้ได้ มา โอเคผมนะตู้ราชาทะเลลึกอ่ะอันนี้แล้วกันนะครับนี่นะ มีอยู่230ใบอ่ะ เอาก่อนเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะ stream ประมาณตี 4นะซึ่งคลิปนี้คือน่าจะลงที่หลังนะครับสำหรับการ stream เนาะ โอเคมา10ใบแรก จัดหินปลุกตื่นมา โอ้โห รอบแรกมาหินยังไม่มานะ โอเคไปกันต่อ หมาผมนะใบที่20ในการสุ่มราชาซีฟู้ด ระดับ UR ไม่รู้นะครับว่าตอนนี้เป็นคนที่เท่าไหร่แล้วนะเพราะว่าเรามัวแต่พูดไงมัวแต่พูดมาแต่สุ่ม step นะก็เลยกินเวลาไปนิดหนึ่ง มา โอ้โหเป็นฟูเคเกา ไปผมนะใบที่30จัดมาหน่อย ขอหินปลุกตื่นแบบ เยอะๆหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าเราจะได้ save ตั๋วดำได้นะ เพราะว่าหลังจากซีฟู้ดเนี่ยผมน่าจะไม่ค่อยได้เติมอะไรมากมายแล้วแหละ นะ อัศวินก็น่าจะไปสุ่มในเซิร์ฟรองแทน โอเคไหม30ใบ โอ้โหเป็นบอลทอง ไปผมนะใบที่40ของตัวดำ หมาผมนะอย่าขอข้ามเลยละกันมาเราที่40ว่าไง หินปลุกตื่นมาหน่อยโอ้โหยังไม่มา ไปผมนะ ใบที่50ขอแหละวงการเกม สเต็ปก็ได้แต่น้อยๆทั้งนั้นเลยอะข้ามไป ว่ายังไง โอ้โหยังไม่มา ไปผมนะใบที่60ไม่โลดีนะครับก็โลหน้านะมีโอกาสได้หิน1หินละมาแต่ขอแรงหินปลุกตื่นมาเร็วได้ยิ่งดี มาเธอหินปลุกตื่น มาหรือเปล่าจังหวะนี้หินปลุกตื่นโอ้โหแล้วเป็นหินพัฒนา งานเข้าแล้วนะครับตอนนี้นะ อ่ะ ใบที่70หรือเปล่านะน่าจะ70ใบแหละ โอ้โห อ่ะข้ามเลยแล้วกัน มาหินปลุกตื่น โอ้โห ขออะไรนะอยากเกลือมากเลย แค่สเต็ปก็สาหัสไปแล้วนะ ขั้นต่อไปนี่คือเกือบ1,000 บาทโอ้โหกดทีนี่คือร้องเลยนะ เอามา โอ้โหเรียบร้อยผมนะ ยังไม่ได้อะไรเลยอะ มาเถอะหินปลุกตื่น จงแสดงตัวออกมา ไปผมนะข้ามเลย หินปลุกตื่นหินปลุกตื่น โอ้โหยังไม่มา อ่ะไปกันต่อนะครับ ตอนนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าสุ่มไปหมดกี่ใบแล้วนะตอนนี้นะ เพราะว่าไม่ได้นับเลยตอนนี้ลืมละ โอ้เป็นตัวละครข้าจะบดขยี้แกให้เป็นจุน หมัดรัวทะเลลึกนะ โอเคเอาไปทำ7ดาวนะครับราชาซีฟู้ดล่าง1นะ โอ้โหยังไม่มาเดี๋ยวขอเช็คไปนึงนะครับว่าโดนไปหมดกี่ใบตอนนี้นะ ตอนนี้โดนไปทั้งหมด100ใบเนาะ อ่ะเดี๋ยวขอเปลี่ยนสายหน่อยกันนะสาย1อาจจะคนเยอะอ่ะไปสาย3แล้วกัน มา สายผมนะใบที่110มา ลุยกันต่อนะครับจังหวะนี้ใบชาร์จหมัดบ้าง มา หินปลุกตื่นจงมา จงมาได้แล้ว110มาหรือไม่ ยังไม่มาอุ๊ยเรียบร้อยผมนะ110ใบหินปลุกตื่นมาเฮ้ย โอเคตอนนี้คือเราจะต้องการ หินปลุกตื่นนะครับอีกประมาณ1เม็ดนะครับเพราะว่าเราน่าจะสุ่มเอาเกิน180ใบนะ แล้วก็ต้องการหินพัฒนาเยอะๆแหละเพราะว่าเดี๋ยวกลัวมันไม่พอเนาะหินปลุกตื่นหินพัฒนา อ่ะมา60ใบได้หินพัฒนา110ใบได้หินปลุกตื่นก็ไม่แย่นะถือว่าพอได้อยู่ ทางบ้านโดนกันกี่ใบอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับผมนะใครกดไลค์คลิปนี้ขอให้สุ่มแล้วไม่เกลือขอให้ออกก่อนการันตีที่ตั้งเป้าหมายไว้แล้วกันนะ มา ไปบอกนะจังหวะนี้ก็ต่อเลย มา โอ้โหโอเคยังเงียบอยู่ โอเคผมนะเหลือทั้งหมด90ใบ คลิปนี้สุ่มทั้งหมด230ใบนะแต่ว่าแบบใช้เพชรคืออาจจะต้องดูก่อนเพราะว่า เราจะต้องเก็บเพชรนะครับในการไปรีของจากแฟลชประกายแสงระดับ UR อีกนะ ไม่รู้นะครับว่าจะเพชรพอหรือเปล่านะ อ่ะมา ลุยกันต่อลุยกันต่อ ไปผมหน้าข้ามเลย ว่ายังไง บอลทองมา เฮ้ยโอ้โหเป็นหินพัฒนา ตอนนี้น่าจะประมาณ100เกือบ180แล้วไหม ตอนนี้โดนไปทั้งหมด160ใบนะครับแล้วมีหินพัฒนาอยู่ทั้งหมด2ก้อนนะรวม3นี่อีก1เป็น4อ่ะตอนนี้คือสามารถปลุกได้นะครับสลับ part 1นะแต่ว่าเราต้องการ part 2ไง ไม่รู้นะครับว่าตั๋วจะพอหรือเปล่านะในการกด โอ้โห อ่ะแอบลุ้นแล้วกันนะครับขอให้ไม่การันตี300ใบก็พอ มา เพราะว่าไม่อยากเจ็บตัวอ่ะ ข้าจะบดขยี้แกให้เป็นจุนโอ้โหตัวที่2นะครับราชาซีฟู้ดเรานะ โอเคน่าจะใกล้7ดาวนะครับสำหรับซีฟู้ดผมนะน่าเกือบ7ดาวละ ไปผมนะใบที่180โอเค ตอนนี้คือ ไปผมนะได้แน่นอนแล้วสลับหินปลุกตื่นอีก1เม็ดแต่ว่าจะต้องการหินพัฒนาอีกหลายก้อนเลยนะ โอเคอะ เพราะว่าในการทำ part 1เป็น part 2เนี่ยมันใช้หินรวมกันประมาณ7เม็ดนะครับสลับหินพัฒนานะหินปลุกตื่นใช้ทั้งหมด3ก้อน มา ขอหินพัฒนาอีกก็ดี เพราะว่าเดี๋ยวกลัวว่าไม่พอนะ มาครับจังหวะนี้ลุยกันต่อ อ่ะข้ามเลย มาไหมหิน ขอหินแบบเบิ้ลได้ไหมแบบ1โลแบบหินแบบอย่างละก้อนอะไรเงี้ยอยากเห็นเหมือนกันนะเพราะว่าตั้งแต่สุ่มมาผมคิดว่าผมน่าจะยังไม่เคยได้นะ เป็นหินแบบหินแฝดอะไรเงี้ย มาได้ไหม โอ้โหยังไม่มา อ่ะไปผมได้เหรียญทั้งหมด20ใบ โอ้โห อ่ะข้ามไป หินว่าไง หิน โอ้โหหินยังไม่มา ตอนนี้เราต้องการหินปลุกตื่นอีก1เม็ดนะครับก่อนที่มันจะโดน300ใบนะ อ่ะข้ามมาเลย ว่าไงหิน โอ้โหเป็นหินพัฒนาปีศาจโอ้โหอ่ะเดี๋ยวขอรับการันตีแป๊บหนึ่ง โอเคตอนนี้มีหินพัฒนานะครับทั้งหมด6ก้อนนะ หินปลุกตื่นมีทั้งหมด2เม็ด อ่ะ โอเคมา step ที่4 979 บาท ถ้าได้88ใบ คือเราจะได้การันตีแน่นอนถ้า44ใบก็ยังโอเครับได้อยู่ จัดไป โอเคผมนะได้มาหมด44ใบ โอ้โหเมื่อกี้ผมนี่คือใจเต้นเลยนะเพราะว่ากลัวเกลือไม่ใช่อะไรหรอก อ่ะโอเคมีทั้งหมด46ใบ เราจะไปต่อได้อีกประมาณเท่าไหร่นะ โอเคมันขาดอีกประมาณ70ใบนะครับก่อน300ใบนะ อ่ะโอเคเดี๋ยวขอซื้อให้มันเป็น50ใบเลยแล้วกัน โอเคผมนะ มาเดี๋ยวสุ่มก่อนแล้วกัน โอเคตอนนี้คือจะต้องการหินพัฒนานะครับ1เม็ดนะแล้วก็หินปลุกตื่น1เม็ด มา ขอแหละไม่เอาการันตีได้ไหม นะอย่าทำกันเลยถือว่านายคุงขอ แหละนะ โอ้โหเมื่อกี้กดแพ็ค979 บาทนี่คือใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยอ่ะ มันโอกาสเกลือคือมันก็สูงอยู่นะ ไปกันต่อครับจังหวะนี้มา โอ้ตัวละครอีกแล้วอ่ะ น่าจะเป็นราชาซีฟู้ดนะ ตัวที่3โอ้โหมาเยอะซะเหลือเกิน เรียบร้อยอะ หินมาไหม โอ้ยังไม่มา ตอนนี้คือต้องการแค่หินปลุกตื่นพอนะ มาเถอะหินปลุกตื่น มาเถอะถือว่านายคุงขอแหละนะไม่อยากเจ็บตัวเยอะกว่านี้แล้ว เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปกดไอ้แพ็ค 3,700 บาทนะครับสำหรับไอ้แพ็คแบงค์เขียวนะเพราะว่าเราจะต้องเอาอาวุธ3ดาวมันอีกโอ้โห งานนี้คือมีแต่เจ็บกับเจ็บนะ โอ้โห อ่ะไอ้ผมนะข้ามเลย มาไหมหินปลุกตื่น หินปลุกตื่นโอ้โหยังไม่มาอ่ะ โอเค ตอนนี้กี่ใบแล้วไม่รู้เหมือนกันนะครับน่าจะใกล้การันตี300แล้วนะ โอ้แต่ดูจากทรงแล้วไม่น่าพ้น300แน่เลยอะ เฮ้ย โอ้โหยังไม่มา สวยแล้วนะครับตอนนี้นะ280ใบ โอ้โหดูจากทรงนะครับน่าจะ300ใบว่ะ เดี๋ยวขอกดอีก10ใบดิอ่ะกดผิดอันอีก อ่ะอีก10ใบก่อนแล้วกันนะ 2,000 เพชร เดี๋ยวจะต้องเก็บเพชรไว้รีขอยนะ อ่ะ290ใบ ดูจากทรงนะครับ300ใบคือโดนแน่นอนเลยทรงเนี่ยผมว่าไม่น่ารอดละ อ่ะ290ใบว่าไง มาไหมหินปลุกตื่น ที่ต้องการ1เม็ด หิน โอ้โหแล้วให้เป็นหินพัฒนาปีศาจ สรุปก็ เรียบร้อยนะครับผมโดน300ใบนะ โอเคไอ10ใบเพชรเหลือแค่ 1,600 เองนะในการไปรีของ อ่ะไม่เป็นไร ไปผมนะรอบสุดท้ายเราไม่หวังละ โอ้โหเรียบร้อยเลย300ใบเน้นๆนะอ่ะข้ามไป มามีอะไรแถมไหม เรียบร้อยผมนะไม่มีอะไรแถมเลย อ่ะ โอเคนะครับอันนี้เป็นวันที่1เนาะสำหรับตัวตู้ตั๋วม่วงนะครับเป็นลูกแก้วอัศวินจักรกลเข้ามานะครับนี่นะสำหรับใครที่เป็นเซิร์ฟเวอร์ใหม่ก็เอาอัศวินไว้ก็ดีนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้มีงบไป เติมตั๋วดำในการเอาคอจักรพรรดิเด็กในรอบ return นะคออัศวินก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคอนะครับที่ตอบโจทย์สำหรับสายฟรีเนาะก็ถือว่าเล่นได้อยู่ โอเคมา300ใบนะครับเน้นๆนะวันนี้โอ้โห เน้นๆเลย อ่ะราชาซีฟู้ดนะครับเรามีหินปลุกตื่นทั้งหมด3เม็ด หินพัฒนานะครับ7เม็ด8เม็ดนะโอเคมันเกินมา1เม็ดก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยเก็บไปสุ่มไว้ให้ด้วงนะครับสลับรอบหน้าเนาะเพราะเดี๋ยวผมเปิดซีฟู้ดเสร็จผมก็น่าจะข้ามยาวนะครับในเซิร์ฟเวอร์นี้นะเพราะว่าโอ้โห part 2 ตัวติดไม่ไหวนะเพื่อนๆผมก็จะตายอยู่แล้ว โอ้โหอ่ะโอเคเรียบร้อย ราชาซีฟู้ด นะโคตรตึง เรียบร้อยนะครับผมนะราชาทะเลลึกระดับ UR โอเคมา part 2อยู่ไหนเอ่ยอ่ะโอเคนะครับนี่นะมันจะใช้เป็นหินปลุกตื่น2เม็ดหินพัฒนา3เม็ดเนาะในการทำเป็น part 2โอเค ซึ่งถามว่า part 2ได้อะไรบ้างใช่ไหมก็นี่ครับจากได้พลังงานนะครับ2แต้มกลายเป็น3แต้มนะแล้วก็เพิ่ม damage นะครับจาก 50% กลายเป็น 70% นะ แล้วก็ไอ เพิ่มพลังงานนะครับ3แต้มจากไอ3รอบนะครับกลายเป็น5รอบนะ โอเคซึ่งไอตรงนี้ก็เพิ่มนะครับอย่างละ 20% นะลด damage โดยตรงและ damage โบนัส 70% นะครับแล้วก็เป็นและ damage ทีมเดิมจำนวน 70% นะ โอเคก็ถือว่าดีขึ้นนะครับจากได้แต้ม2แต้มแล้วพลังงานก็กลายเป็น3แต้มแล้วก็ได้รอบมากขึ้นด้วย ถ้าเกิดถามว่าส่วนตัวผมคุ้มไหมส่วนตัวคือผมมองว่ามันก็คุ้มอยู่นะสำหรับ part 2โอเคอะทะลวงเลยแล้วกัน เรียบร้อยนะครับผมกลายเป็น passive พิเศษขั้น 2 เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับราชาซีฟู้ดของ NiceKung นะ โอเค พลังเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ 10 ล้านนะครับ แบบยังไม่ใส่ของแล้วยังไม่ได้ปลดตัวละครร่างระดับ SSR บวกให้ดูนะ โอเคอะ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ อาจจะเป็นการปั้นราชาซีฟู้ดนะครับ ตั้งแต่เลเวล1นะ เพราะเดี๋ยวผมจะทำการไป stream ก่อนแล้วกันนะครับ ในการสุ่ม ID ทางบ้านเนาะทั้งหมด 10 ID นะครับ ทั้งหมด 8 คิวเนาะ โอเคใครที่อยากดูคลิปการปั้นก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ให้ถึงสัก 50 ไลค์แล้วกันนะครับ เพื่อเป็นแรงใจให้ผม NiceKung ด้วยนะ โอเคครับโดนกี่ใบอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับผมว่าเกลือหรือว่าดวงดีกันนะ โอเคครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมนะ ไว้เจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย